Hello, everybody. My name is Chris. I've been in Thailand for the last two years as an exchange student. Today, I have to do a task that I find quite difficult.
ใครผิดตรงไหนก็ว่ากันตรงนั้นสิ
And that task is to hand out questionnaires to find out why Thai people love and respect their country.
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา สิบแปดนาฬิกา
Excuse me, can you fill out this form?
Where are you from?
พูดอะไรวะ
อ้าว คนไทยเหรอ แล้วเมื่อกี้เพลงชาติดังอ่ะ
อ้าว
ทำไมไม่ยืน
มันผิดเหรอคะ
มันก็เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรทำปะ
เราไม่ยืนมันทำไมอะคะ
นี่ที่บ้านไม่สอนเหรอ ว่าเพลงชาติดังอ่ะ ให้ยืน เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ รอบๆตัวเนี่ยเขายืนกันทั้งนั้น
ทำไมอะคะที่บ้านไม่ได้เคร่งคุณมายุ่งเลยด้วยอะ
แล้วคุณไม่รักชาติเหรอ
แล้วรู้ได้ไงว่าคนที่คนรักชาติอะคะ
อันนี้ผมไม่รู้แหละ แต่ผมรู้ว่าเขามีความเคารพพอที่จะยืนตรงเวลาเพลงชาติดังอ่ะ Where are you from?
I'm not sure if my actions today were right or wrong. It has made me wonder what Thai people actually think of their homeland. When even the smaller things are overlooked, surely the bigger things shall be ignored. I wonder, Thailand, how will your future be?